โอเค สวัสดีครับ ผมช่างแล็กนะครับ สืบเนื่องจากนะครับมี คนคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมถามว่า Inverter ระบบ Switching ทำไมต้องแปลงไฟ ดี ซี เป็น High Volt ก่อนที่จะแปลงออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และทำไมมันไม่เหมือนระบบหม้อแปลงนะครับผม พอดีว่ามีคอมเมนต์ถามผมก็เลยทำเป็นคลิปซะเลยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ แก่ท่านอื่นด้วยนะครับผมพอดีว่าผมก็นึกได้ยังไม่เคยทำเลยคลิปประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีจะได้มีประโยชน์แก่ท่านอื่นด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยว จากจุดนี้นะครับผมเตรียมตัวอย่างไว้แล้วเเยอะพอสมควรนะครับผมตัวนี้เป็น switching inverter ตัวนั้นเป็นระบบหม้อแปลงนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูตัวจริง เอาตัวนี้เก็บไปก่อนอ่า ก่อนที่จะไปดูตัวจริงนะครับ เรามาดูหลักการทำงานมันก่อนนะครับ นี่มาเป็นทฤษฎีเลยวันนี้นะครับ ตัวบนชุดนี้นะครับผมเป็น Inverter ระบบหม้อแปลงนะครับ จะเห็นได้ว่า มันภาคส่วนของการทำงานมีไม่เยอะ ส่วนตัวล่างจะเป็นระบบ Inverter แบบ switching นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับไดอะแกรม มีส่วนที่เกี่ยวข้องเยอะมากนะครับ ผมหลักการทำงานเยอะมากนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว หาตัวช่วยก่อน เราจะมาเริ่มที่ระบบหม้อแปลงนะครับผมระบบหม้อแปลงนะครับ ดี ซี input ในตัวอย่างอย่างที่บอก ผมจะยกตัวอย่างที่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ input นะครับ มารอที่ power module นะครับ จะเป็นจำพวก MOSFET นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวจริงประกอบกันไปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น power module รอ เป็น MOSFET นะครับ รอคำสั่งจาก controller นะครับ controller มาคำสั่งจาก controller จะ สั่งงานให้ MOSFET นะครับ ออกไปขับที่หม้อแปลงนะครับ ก่อนที่จะถึงหม้อแปลงระบบ Inverter เป็นระบบ Pure Sine Wave นะครับ มันจะผ่าน Low Pass Filter นะครับ ผ่าน Low Pass Filter ตัวหนึ่งก่อนที่จะ เข้าหม้อแปลงนะครับ Low Pass Filter ก็คือตัวนี้ อ่า เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเราดูตัวจริงไปพร้อมกันเลย Low Pass Filter ก็คือตัวนี้นะครับ Power Module คือตัวนี้ อ่า เราดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ Power Module เป็นตัวนี้ ส่วน Control Controller Control Board นะครับ อ่า ส่วนนี้ Controller คือแผงบนชุดนี้นะครับผม Power Module คือตรงนี้นะครับ ขับต่อมาที่หม้อแปลง นะครับผม โดยผ่านผ่านเจ้าตัวนี้ Low Pass Filter นะครับผม เพื่อที่จะกรองความถี่สูงออก ความถี่แปลกปลอมนะครับผมกรองออกให้เหลือที่ราวๆเกือบ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อ่า เข้านะครับผม เข้าจาก สิบสอง โวลต์เข้ามา โดยหม้อแปลงสเปคหม้อแปลงถ้าเป็น Inverter สิบสอง โวลต์จะใช้สเปคราวๆหกถึงแปด โวลต์นะครับ สเปคของหม้อแปลง ถ้าจำไม่ผิดนะ ทีนี้จากหม้อแปลงนะครับ แปลงต่อออกมาผ่าน low pass อีกทีนึงนะครับ low pass ชุดนี้ก็คือนี่ครับ ชุด low pass นะครับ มีเอ่อ C นะครับผม มี capacitor เป็น low pass filter นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับเป็นสายออกของหม้อแปลงจะย้อนเข้ามาบอร์ดอีกทีนึงเพราะเพราะว่าไอ้บอร์ดตัวนี้เขาจะจับ low pass ฝังไว้ในบอร์ดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาผ่าน low pass แล้วก็ออก output นะครับผมซึ่งก็คือมีแค่นี้นะครับผม low pass แล้วก็เป็น output เลย ส่วนระบบ delay ตัดต่อเชื่อมต่ออะไรพวกนั้นไม่เกี่ยวนะครับผมอันนั้นเป็นฟังก์ชันเสริมเข้ามานะครับแต่หลักการทำงานมันมีเท่านี้นะครับนี่ผ่านมาแทบจะผ่านตรงๆเลยมีแค่ตัวขับหม้อแปลงแล้วก็ออกจากหม้อแปลงเป็น output ไปเลยอาจจะมีสัญญาณ feedback จากหม้อแปลงย้อนกลับไปที่ controller นะครับเพื่อ เพื่อที่จะเป็นสัญญาณ feedback รักษาระดับแรงดันนะครับอาจจะออกจากจุดนี้นะครับตรวจสอบจากจุดนี้นะครับสั่งงาน controller อีกทีหนึ่งเพื่อ controller ก็จะไปสั่งงานบอร์ดโมดูล power อีกทีหนึ่งในการขับ MOSFET เพื่อที่จะควบคุมแรงดันให้อยู่ราวๆสองร้อยยี่สิบ บวกลบนะครับผมอ่ามีแค่นี้นะครับผม Inverter ระบบหม้อแปลงนะครับ อ่ามีแค่นี้เองนะครับทีนี้โอเคมาสู่ Inverter ระบบ switching นี่เห็นไหมยาวเหยียดเลยนะครับ โอเค ดี ซี input นะครับผมเหมือนเหมือนกันเลย power module นะครับเป็นจำพวกตระกูล MOSFET นะครับ อ่าเอาตัวจริงขึ้นมา อึ๊บ ทับปากกาไปแล้วปึ๊บโทษที โทษทีนะครับพอดีว่าถ่ายคนเดียวด้วยกล้องอาจจะสั่นนิดนึง โอเคทีนี้นะครับ เหมือนกันมี power module มี controller นะครับผม power module ชุดนี้จะเป็น MOSFET นะครับ นี่ MOSFET เรียงอยู่เป็นตับเลยนะครับ อ่าทีนี้ controller อ่า controller ก่อน controller ก่อน จุดนี้นะครับตัวนี้ก็มี controller เหมือนกัน controller จะเป็นตัวนี้นะครับ controller จะเป็นตัวนี้สั่งงานให้ MOSFET พวกนี้นะครับขับหม้อแปลงนะครับ อ่าซึ่งนะครับ power module ต่อไปที่หม้อแปลงเหมือนกันเลยเป็นหม้อแปลงเหมือนกันแต่แต่นะครับหม้อแปลงตรงนี้จะทำงานที่ความถี่สูงตั้งแต่หลักร้อยกิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปตัวนี้ทำงานที่ความถี่ต่ำก็คือ ราวๆห้าสิบเฮิรตซ์นะครับตัวนี้ทำงานที่หลักร้อยกิโลเฮิรตซ์ ขึ้นไปนะครับผมอ่าผ่านหม้อแปลงมาทีนี้อืมดูจุดนี้ก่อนผ่านหม้อแปลงมาต่อมาเป็น rectify นะครับผมตรงนี้นะครับสิบสองโวลต์เข้ามาที่หม้อแปลงซึ่งหม้อแปลงอาจจะรับอาจจะหกถึงแปดโวลต์เท่ากันแล้วแปลงขึ้นด้วยความถี่สูงออกมาประมาณสามร้อยโวลต์นี่นะครับจุดนี้มันจะเริ่มต่างกันแล้วนะจุดนี้จากสิบสองแปลงเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี ออกโดยตรงนะครับจุดนี้นะครับมันจะแปลงขึ้นเป็นสามร้อยโวลต์ขึ้นไปเลยนะครับ สามร้อยโวลต์ up นะครับตัวนี้แต่เป็น เอ ซี ความถี่สูงอ่า เอ ซี ความถี่สูงผ่านมาอีกเป็นระบบ Rectify อีกเหมือนกันนะครับ Rectify จากไฟสูงนะครับสามร้อยกว่าโวลต์ เอ ซี เปลี่ยนเป็น ดี ซี ราวๆ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย โวลต์นะครับ อ่า จุดนี้ อ่า เรามาดูตัวจริงกันนะครับ อ่า นี่ ตัวจริงก็คือตัวนี้ อ่า ผ่านหม้อแปลงนะครับผม ผ่านหม้อแปลงขับออกมา มา rectify ที่นี่ชุดไดโอดนะครับ ไดโอดความถี่สูง อ่า rectify ออกมานะครับ ใช้ capa นะครับผม เหมือนกันกับวงจร rectify อื่นๆนะครับ แต่เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับ ไดโอดธรรมดาใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นไดโอดความถี่สูง อ่า โอเค เมื่อเราผ่านวงจร rectify แล้ว อ่า ต่อมานะครับ ก็จะมารออยู่ในส่วนของภาค Inverter นะครับผม Inverter จะแปลงจาก ดี ซี ดี ซี to เอ ซี แล้วนะครับ ผมน่าจะเขียนผิดตรงนี้ นะครับ อ่า ผมน่าจะเขียนผิด ต้องเป็น ดี ซี to เอ ซี แล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นไฟ ดี ซี นะครับ สี่ร้อย โวลต์ อ่า สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ เข้ามารอที่ในภาคของ Inverter นะครับ ภาคของ Inverter ก็คือตัวนี้ อ่า เป็น MOSFET สี่ตัว มีแค่นี้เลยนะครับ อ่า ภาคส่วนของ Inverter ทีนี้นะครับผม ภาคส่วนของ Inverter ก็สั่งงานด้วย controller อีกทีหนึ่ง controller ก็รับไฟมาจากหม้อแปลงนะครับ ผ่าน Rectify ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ เลี้ยง controller controller สั่งภาคส่วนของ Inverter controller ก็คือบอร์ดตัวนี้ อ่า นะครับ controller จะเป็นบอร์ดตัวนี้นะครับผม ตระกูล เอ่อ อี จี เอส นะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ อี จี เอส นะ แต่หมายถึงบอร์ด Control Inverter ก็คือตระกูล อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง พวกนั้นนะครับ น่าจะคุ้นเคยกันอยู่ นี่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 ตัวอย่าง นี่นี่คือเอ่อ Inverter Controller นะครับ ตัวตัวนี้นะครับ นี่เพื่อที่จะสั่งงาน MOSFET นะครับ โอเค เราไปกันต่อ เมื่อ Controller ตัวนี้สั่งงาน Controller ตัวนี้สั่งงาน MOSFET นะครับ สี่ตัวทำงานเป็นภาค Inverter อ่า อ้าว กลับมาอีกนะครับ ผมอาจจะสับกลับไปกลับมานะครับ MOSFET สี่ตัวนี้สั่งงานโดย Controller ออกมานะครับ อ่า ทีนี้ไปกันต่อ สั่งงานนะครับ เมื่อ Controller สั่งงาน on นะครับ ออกมาจะเจอ low pass อีกทีหนึ่ง อ่า แกน low pass เพื่อที่ตรงนี้มันจะสั่งออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ แล้ว แต่มันจะมีความถี่แปลกปลอมเข้ามาเยอะ มันจะผ่านแกน low pass อีกทีหนึ่งก่อนที่จะออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม นี่ นี่ เมื่อ controller สั่ง MOSFET ทำงานออกมาจะผ่านแกน low pass ตัวนี้ แล้วก็เข้ามา C filter ตัวนี้ แล้วก็เป็น ฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะออกมา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไปที่ปลั๊กไฟจุดเชื่อมต่อนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ โดยสมบูรณ์แบบเข้าที่ สิบสอง นะครับ ผ่านนู่นนี่นั่นออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม นี่เห็นไหม จะเห็นได้ว่ามันซับซ้อนมากกว่าระบบหม้อแปลงเยอะนะครับผม อ่า พอดีว่ามี อ่า คนถามมาก็เลยจัดเป็นคลิปซะเลยนะครับผม พอดีว่า อ่ ถามว่าทำไมต้องแปลงไฟเป็น สี่ร้อย โวลต์ทำไมมันทำงานไม่เหมือนระบบหม้อแปลงนะครับนี่เดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงทำไมต้องแปลงขึ้นถึง สามร้อย โวลต์ สามร้อยห้าสิบ โวลต์ สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี อ่ามันจะเข้าสูตรนี้นะครับผม หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ตัวนี้เป็นค่าตายตัวจำไว้เลยนะครับถ้าถ้าจะได้สองร้อยอ่ะในตัวอย่างนะครับ ถ้าจะให้ไฟออกที่ สองร้อยสิบเก้า โวลต์หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย คุณจะต้องมี ดี ซี ตั้งแต่ สามร้อยสิบ โวลต์ขึ้นไปนะครับนี่มันเป็นสูตรตายตัวนะครับ สามร้อยสิบ หารด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ จะได้ราวๆ สองร้อยสิบเก้า โวลต์หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองนะครับ อ่าก็นี่นะครับมันเป็นค่ามาตรฐานตายตัวอยู่แล้วนะครับเอ่อ ดี ซี to เอ ซี นะครับผมมันเป็น ค่าปกติมาตรฐาน นะทีนี้นะครับผม Inverter มันจะไม่ได้สร้างแค่ สามร้อยสิบ นะครับมันจะเผื่อไว้ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์ในกรณีที่ว่าอ่าเราจะควบคุมแรงดันตรงเนี้ยให้มันออกที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ่อออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่ตลอดนะครับ ในกรณีที่สมมุตินะครับแบตเตอรี่เราเข้า สิบสอง โวลต์ตัวนี้แปลงได้ สามร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ในกรณีที่ถ้าแบตนะครับจาก สิบสอง ตกไปเหลือ สิบ โวลต์ ตรงนี้มันก็ยังมันก็ยังตกราวๆสามร้อยกว่านิดๆนะครับมันก็ยังเกินมันก็ยังเกิน สามร้อยสิบ อยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วแรงดัน เอ ซี output เราจะนิ่งอยู่ตลอดนะครับมันจะนิ่งอยู่ตลอดที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มันจะแรงดันมันจะไม่ตกโดยที่แบตเตอรี่เราแรงดันตกแต่ เอ ซี output มันจะไม่ตกตามนะครับผมเพราะว่ามันมีเอ่อเราแปลงขึ้นมาเผื่อไว้แล้ว อัพขึ้นมาตัวนี้เป็น ดี ซี to ดี ซี converter นะครับ นี่ วงจรชุดนี้จะเป็น converter แปลงขึ้นมานะครับผมเรามี สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์อย่างที่บอกนะครับเรามีเผื่อไว้แล้ว มันใช้แค่ราวๆสามร้อยนะครับ สามร้อยสิบ โวลต์ มันจะออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราแปลงเผื่อมาราวๆสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สามเจ็ดศูนย์ นี่จาก สามเจ็ดศูนย์ ไปเหลือ เอ่อต้องแรงดันต้องตกตั้งแต่ สามร้อยเจ็ดสิบ ตกไปต่ำกว่า สามร้อยสิบ แรงดันตรงนี้ถึงถึงจะตกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับ ถ้าไม่ใช้เกินกำลังวัตต์จริงๆนะครับผมเพราะว่าเขาแปลงเผื่อมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Inverter ระบบ สวิตชิ่ง แรงดัน เอ ซี output โดยส่วนมากจะไม่ตกถ้าเป็น Inverter คุณภาพดีๆนะครับ ระบบหม้อแปลงเหมือนกันมันมีระบบรักษาแรงดันเหมือนกันอย่างที่บอกมันจะมี feedback เข้ามา controller controller จะสั่ง MOSFET ในการเปิดปิด ค่า duty cycle เปิดปิดถ้าถ้าแรงดันตรงนี้ ยังสูงอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ค่า duty อาจจะเปิดนิดเดียวนะครับเมื่อเจอโหลดแล้วแรงดัน output ตก controller จะสั่งให้ค่า duty เปิดกว้างขึ้นทำให้ MOSFET ทำงานมากขึ้นทำให้ หม้อแปลงแปลงไฟออกมาได้มากขึ้นเพื่อชดเชย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่ตกลงไปนะครับผมมันจะทำงานเร็วมากตกปุ๊บ up ปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับผมเราก็เลยจะสังเกตได้ว่าเวลาเราใช้โหลด Inverter มันจะยังรักษาระดับแรงดัน output ได้คงที่ค่อนข้างที่จะคงที่ไม่ถึงกับนิ่งกิ๊กแต่ก็ไม่ร่วงเยอะนะครับอย่างสมมุติว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เจอโหลดอาจจะเหลือ สองร้อยสิบเก้า สองร้อยสิบ สองร้อยสิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับผม อาอาจจะอธิบายกลับไปกลับมานะครับผมอาจจะมึนงงนิดหน่อยสำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่เข้าใจแต่คนที่พอจะมีความรู้ด้านช่างก็ คิดว่าไม่น่าจะงงนะครับผมอ่าก็มีประมาณนี้นะครับหลักการทำงานของ Inverter ทั้งสองระบบระบบหม้อแปลงและระบบ switching นะครับผมคงจะ ไขข้อเอ่อข้องใจได้แล้วนะครับสำหรับใครบางคนที่บอกว่าอ่าทำไมต้องแปลงเป็น สามร้อย สี่ร้อย โวลต์เป็น High Volt ดี ซี นะครับผมทำไมต้องแปลงขึ้นขนาดนี้ก็คงจะพอเข้าใจแล้วคงจะพอเป็นประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอ่ะมีมีเจ้าตัวนี้มาอยู่พอดีเลยโอเคเอามาอ่าตัวนี้นะครับเป็น Inverter ตัวนี้เปรียบเสมือนภาคส่วนของเอ่อตัวนี้นะครับผม ดี ซี เข้าแล้วออกมาเป็น เอ ซี อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ตัวอย่างเพียบเลยนะครับขนมาเพื่ออธิบายคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับคลิปนี้ยาวมากก็ สาระล้วนๆนะครับผมก็อยากให้ฟังกันให้จบ แล้วยังไง แล้วเกิดมีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรือใครอยากให้ทำคลิปอะไรที่เป็นแนวสาระทำนองนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมผมก็ถ้าทำได้ก็จะหาเวลาทำให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ